Round 1. Beginning ring countdown.
ชาร์จเลยเครื่องหนึ่ง
We're already in the ring.
ใช้ P 20 20แล้ว
มา พร้อมไหม
พร้อมเลยเรียกมาเลยครับ
Round one. And they're not here to sell me chickens.
Fight well.
ลาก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 
ชิบหายชิบหาย ลาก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 
เนี่ยเปิดตู้เปิดตู้เลยเปิดตู้
เปิดประตูก่อน ตามมาตามแล้ว
ไม่ออกมาไอพี่
ไม่ออกเหรอ
มันไม่ออกไม่ออก มันโดนน็อกมันโดน
เฮ้ยชิบหาย
Bring it to its end and claim your reward.
ไปแล้วไปแล้ว
You have fought well, blessed Kmati.
อะไรเลย
Claim the spoils of battle.
Optics here. Close range.
เอ๊ะ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
Round two. Hold fast, fly fighter.
เราไปเปิดประตูก่อนนะ
น็อกน็อก พี่ฝากด้วย
You are one with the hunt. The prize is yours and yours alone.
Charging on my shields.
<laughs> แนววะล่ะ โอ้ของดีนะเนี่ย
Charging on my shield.
Round three.
เอาเรียกเลยเหรอเรียกเลยเหรอ
Victory is within reach.
เรียกแล้วเรียกแล้ว
The All-Father graces your victory this day.
ยังจบยังจบยัง
Take your reward from the center.
โอ้โหโหของดีทั้งนั้น
โอ้ย หา01ดีกว่าอย่างนี้ เฮ้ย ไป
ไม่ไป
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ข้างบนข้างบนข้างบน
เสียงอะไรวะ
ขึ้นไหม มันฮิวอยู่มันฮิวอยู่
Shooting at me.
บนข้างบนบอส
เรียกปั๊ม
Thermite grenade.
Yo.
Recharging my shield.
New kill leader. Huh. Not for long, pal.
เพียมมาเพียมเข้าเลยเข้าวงเลยมา สวย สวยที่สุดพี่สวยที่สุด
That's the last of them, amigos.
เดี๋ยวแบกไปออกแล้วนะ
Booyah!
Patching myself up a bit.
เนี่ยซับไวเลยไอ้นั่นหนีไม่ได้ปะ
Charging shields.
ไม่มี light ammo เลย
เอ้ยผมมีอยู่นี่
ปืนแล้วกันนะ
ข้างล่างมีน็อกตัวมีตาตัวหนึ่งผมเก็บฆ่าเมื่อกี้ ไปไหนแล้ววะ
ไม่มีหลักฐานไม่เชื่อหรอก
เดี๋ยวแคปหน้าจอให้ดู มันไปไหนแล้ววะ
พี่อัดไว้อยู่อ่ะ
เป็นไงเป็นไง
ก็ไม่มีหลักฐานเนี่ย
ไม่ กล่องมันไปไหนวะ ตัวเมื่อกี้พี่ผมฆ่ามันอะกล่องหายไปไหนวะ อ๋อเจอละนี่
เออกล่องหายจริงด้วย
What do you think is over here?
กล่องม่วงนะกล่องม่วงมาเนี่ย
ไปข้างนอก
R99 มีไรไอมอลอยู่พี่
ไม่เป็นไร ปืนละเป็น power ละ
ผมไม่มี
Come and get your birthday present.
power ก่อน
ตกใจ พี่มีเลือดไหมพี่
พร้อมจะเป็นแชมป์อีกครั้งแล้วครับ
มีเลือดไหม
เราค่อยไปแล้วนะ
น็อกดาวน์ไอ้ดอก
Body shield here. Level 3.
เดี๋ยวซ่อนก่อนซ่อนก่อนซ่อนก่อน
ซ่อนให้ เอาไว้ไหนดีวะ
ซ่อนให้หน่อยซ่อนให้หน่อย
มาซ่อนไว้ในบ้านนี้ก็ได้มา โอเคไปเอาละ
ปั๊บปั๊บ ไป
We could check out.
อะไร โอ้โหสีม่วงโดนไป3ดอก ไอ้คิดทำไมแม่นจังวะกู
ไหนว่ามองไม่เห็นเลยเนี่ย
นี่ไง
Enemy spotted. Way out there like little cucaracha.
อ้อมเดี๋ยวอ้อมเดี๋ยวบอสกัน
อุ้ยมีกอดทองตัวหนึ่งพี่
Ring closing.
เข้าหัวมันอะขึ้น 22 เลย
We're all inside the ring. Good.
นี่204ป่าวะไม่ใช่ แล้วอ้อมไหนกันดี
อ้อมนี้อ้อมนี้
เฮ้ยมันรู้มันเห็นมันรู้
Recharging my shields.
มาต้อนรับกูเลยมา
Charging on my shield.
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปฝั่งนู้นไหมไปฝั่งนู้นไหม
พี่เรามันอ้อมมาข้างหลังเรา มา ถ้าบังกันรอนะข้างบนมึงโดนแน่นอน เรามองไหมเรามองดูไหม
วงมาวงมา ไม่หรอก รอแม่งแถวเนี้ย <laughs> รอแม่งแถวเนี้ย รอให้มันวิ่งไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยขึ้นไปซัดมัน
มีม่วงตัวมีทองตัว ไม่รู้ทองหรือว่ายิงโดนหัวไม่รู้
Round 3. Beginning ring
อยู่นู่น
What do you think is over here?
countdown.
วงอยู่นู่น
นู่นนะ
นู่นวงอยู่นู่น
I thought we could check out here.
ขึ้นไหมขึ้นไหมล่ะขึ้นไปบนสุดเลย
ยับเลยพี่ ไม่เดินเดินขึ้นไปเดินขึ้นไปอ่ะ
เราขึ้นตรงนี้เราขึ้นตรงนี้ เดินขึ้นไปเหรอเดินได้เหรอ
ได้อีกป่าวะ
อ้าวไม่มีแล้ว พี่ว่าต้องไปตรงนู้นเนี่ย
ยังอยู่มันร้อนรนอยู่ตอนนี้ พี่ไปไหนเนี่ย เจอกันวุ่นวายข้างบน พี่คิดว่าถ้าเกิดขึ้นคนละฝั่งแล้วไปเอาอ่ะพี่ว่าไหวไหม
ก็ต้องรอดู
เฮ้ย
ดูไหวหรือเปล่าเอา
ลองไหม
ขึ้นไปพร้อมกันไหมล่ะ
ได้พร้อมไหม
ฝั่งเดียวกันเลยเออเอาเลยฝั่งคนละฝั่งกัน
คนละฝั่งคนละฝั่งคนละฝั่งหนึ่ง สอง
2 3ไปลุย
สาม ไปเอาเฮีย
มีน้ำเจ
ก่อแตก เดี๋ยวก่อนนะพี่ เดี๋ยวก่อนพี่
Enemy.
เราปั๊มก่อนปั๊มก่อนปั๊มก่อน
Charging on my shields.
ตายแล้วนะ
Just a scare. 1 sec.
ไม่หนีเลยอ่ะ
Using me.
มันดักฝั่งผมสองตัวเมื่อกี้ ปั๊ม
Let's be honest, I'm the only real champion here.
เอาไหมเอาไหมเอาไหม เอาไหม
Rings around the corner.
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
Enemy spotted over there!
ไปแล้วพี่
ไม่หรอ
ผมลงมานะผมลงมานะ
ลงเลยลงเลย
ไป
10 seconds till ring close.
ต้องเก็บเกาะทองไปวะ
ไป
Let's go, let's go, let's go.
แล้วเก็บ airdrop อะไรวะ
Just spotted someone out there.
มันก็แอบอยู่เว้ย เอาไอ้ดอกไปจ้า
Round 4. Beginning ring countdown.
นี่ไงปั๊มละ เอาไอ้ดอกตีเร็วๆมาแล้ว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 
Two squads away from a win, amigos.
เกาะม่วงเกาะม่วง
I'm spotted. Taking fire. Just giving my shields a recharge.
ยัดไหมพี่
Charging shields.
ดิได้หมดทุกอย่างระวังเพื่อนมันมาแล้วกัน
มันจะอ้อมเราเปล่าวะ
อ้อมไม่ได้หรอมั้งอ้อมได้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 อ้อมมาบอสอ้อมมา
Ooh, that's got a kick.
Death box here.
โอ้ยเยอะ
We've only got a minute and the ring's right there.
อ้อม ม่วง
ตัวนึงไม่รู้
อ้อมหัวกัน
อุ้ย
อุ้ยชิบหายชิบหาย
โอ้ยยัดเข้
Health drone if you need it. Patching myself up
ถอยมาถอยมา
45.
เอาไง
อ้าว
Charging shields. Come on, come on.
เมื่อพี่ปล่อยนั่นเมื่อปล่อยโดนเมื่อกี้
Health drone if you need it.
เชี่ยมันยิงแรงมากอ่ะ ต้องไปแล้วล่ะ
เอออยู่หอคอย
ว่าแล้ว
ทางไหนทางไหนทางไหน
30 seconds, rings close.
เหลือสามตี้อ่ะ
วิ่งแยกกันไหมวิ่งแยกกันไหมเผื่อใครรอดคนหนึ่ง
<laughs> โอเคชอบแบบ
เอาวะเข้าทางนี้มันเข้าทางนู้นที่ให้มันสับสน
ได้ได้ได้
แต่ใครโชคดีก็สู้กันไป
วงก็มา ไม่เราจะไปท้ายอุโมงค์ใช่ไหมหมายถึงว่าไปใต้บันไดใช่ไหม
เอายัง เออไปใต้นั้นอะ
Seconds, the ring's just ahead.
เอานะ พอวงมาวิ่งกันนะ
มันไม่อยู่แล้วว่ะพี่
เอาไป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 วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
มันหายไปไหนแล้ววะ เข้านี่เข้า นี่เข้านี่มา
What do you think is over here?
ผมไม่เห็นนะ
Movement in progress.
หอคอยอ่ะ
กูขึ้นแล้วล่ะกูขึ้นหอคอยให้มึงแล้วล่ะ
Ring moving now. Rápidamente.
งั้นผมรอข้างล่างนะผมไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวโดนยัดหมดผมรอเนี่ยผมรอเนี่ย
Bored. I'm gonna start some.
มาแล้ว เยี่ยมถอยได้ไหมถอยได้ไหม
I'm spotted. Taking fire. I've been down.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนแล้วกูเฮียสวยมาก
Grenade out.
โอ้โหมันก็ลอย
บอลมาตรงนี้บอลมาตรงนี้บอลลงมาตรงนี้มาที่มาที่มาตรงนี้
อยู่ในวงอยู่ในวงอยู่ในวง ไปตัวแล้ว โอ้
โอ้โหโอ้โห
I'll never forget this match.
ปืนอะไรวะ